พระธรรมเทศนา หลวงปู่ขาว อนาลโย เรื่อง อริยทรัพย์ การเจ็บปวดเมื่อนั่งสมาธิ พระพุทธเจ้าว่าให้สู้กับมัน มันจึงจะเห็นทุกขเวทนา นั่งสมาธิมันเจ็บให้ดูมัน มันเกิดมาจากไหน เวทนามันก็เวทนาต่างหากไม่มีตัว เราก็พิจารณาให้รู้เท่านั้นแหละ ของไม่มีตนมีตัว มันเกิดขึ้นก็เกิดจากร่างกายเนื้ออย่างหนึ่ง แล้วก็มันรู้สึกถึงจิต รู้ถึงกัน จิตก็ไปยึด ยึดมันก็เจ็บ หนักเข้าก็ไม่สู้มัน ต้องสู้มัน มันจะเห็น พระพุทธเจ้าว่ากำหนดให้รู้ทุกข์ ทุกข์มาจากไหน ทุกข์มาจากเหตุ คืออยากเป็น อยากมี ความอยากเป็น อยากมี ความอยากมันเกิดมาแต่เหตุ เหตุมันเกิดมาจากไหน เหตุมาจากความไม่รู้ ไม่รู้เท่ากาย จนกระทั่งความคิดทั้งหลายเข้ามา มันก็ไม่รู้ทั้งนั้น คือมันโง่ เรียกว่าอวิชชา เป็นเหตุให้สัตว์ผู้ไม่รู้เท่า เกิดความยินดียินร้าย เกิดความพอใจ ไม่พอใจ เกิดความอยากเป็น อยากมี เป็นเหตุให้วนเวียน เรียกว่าสังสารจักรวัฏกา เวียนอยู่อย่างนั้น เป็นเหตุให้เราเวียนเกิด เวียนตาย อยู่ในภพน้อยภพใหญ่ กรรมดีเหมือนพวกคุณหมอก็ดี ไม่เจอทุกข์ปานใด เกิดมาไม่เสียชาติเกิดเป็นมนุษย์ มิหนำได้เกิดมาพบโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกท่านทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ตั้งตนไว้ในที่ชอบ อาชีพเลี้ยงชีพภายนอกดีโดยชอบธรรม โอวาทคำสั่งสอนก็ไม่ประมาททุกสิ่งทุกอย่าง มีการจำแนกแจกทาน มีการสดับรับฟัง แล้วก็ปฏิบัติตาม ดำเนินตามโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมทั้งหลายมีกายกับใจเท่านั้นแหละ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ใจที่มันรู้เท่าแล้วก็มีความหน่ายต่อสิ่งทั้งปวง ทางความชั่วมันก็รู้เท่า แล้วมันก็เอาอยู่นั่นแหละ ไปยึดภพน้อยภพใหญ่อยู่นั่นแหละ พวกเรายังนับว่าไม่เสียที แม้ยังไม่มีความเบื่อหน่าย ก็ยังเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้เอาทรัพย์สมบัติ คืออริยทรัพย์ให้ได้ ให้เกิด ให้มีอยู่ในหมู่ของตน อยู่ในสันดานของตน สะสมไว้ อัตภาพร่างกายเป็นของไม่มีสาระแก่นสาร ทรัพย์ภายนอกก็ไม่มีสาระแก่นสาร ชีวิตของพวกเราความเป็นอยู่ก็ไม่มีสารแก่นสาร เรามาพิจารณารู้อย่างนี้แล้ว เราเป็นผู้ไม่ประมาท รีบเร่งทำคุณงามความดีประกอบขึ้น รีบเร่งสะสมอริยทรัพย์ ศีลของเราก็บริบูรณ์ ไม่มีด่างพร้อยตามภาวะของตน ศีลห้าศีลแปด เดี๋ยวนี้พวกท่านกำลังอบรมสมาธิกำลังจะเอาทรัพย์อันนี้เรียกว่า อริยทรัพย์ ศีลก็เป็นอริยทรัพย์อันหนึ่ง สมาธิก็เป็นอริยทรัพย์มันอบรมจิตใจ ปัญญาก็เป็นอริยทรัพย์มันอบรมจิตใจ เวลาเราเข้าสมาธิจงให้สติประจำใจ กำหนดสติให้แม่นยำรักษาจิตใจของเราให้อยู่กับที่และให้จิตใจปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง กิจการงานของเราเคยทำมาอย่างไรก็ดี เวลาเข้าที่ให้ปล่อยวางให้หมด ความรักความชังอดีตอนาคต วางปล่อยวาง ไม่ให้เอาใจใส่เรื่องนั้นๆให้มีสติประจำ ไม่ให้มันไปตามอารมณ์เหล่านั้น ครั้นควบคุมสติได้แล้วจิตมันอยู่คงที่แล้วอยู่กับกายของตนแล้วให้มันเห็นกายของตนนั่นแหละ สิ่งอื่นอย่าให้มันมาเป็นอารมณ์ของใจ ครั้นจะเพ่งเอาอารมณ์ ก็ต้องเพ่งเอาอัตภาพสกลกายของตนนี้ ให้มันเห็นกรรมฐานห้า ผมขน เล็บฟันหนังพระพุทธเจ้าแจกไว้หมดแล้วไม่ใช่คนไม่ใช่คน แต่ไปยึดถือมัน ผมไม่ใช่คน ขนไม่ใช่คน เล็บไม่ใช่คน เราจะมาถือว่าตัวว่าตนอย่างไรล่ะ ฟันก็ไม่ใช่คน ฟันมันต้องเจ็บต้องคลอนต้องโยกต้องหลุด อันนี้มันไม่ใช่ของใคร สิ่งเหล่านี้เป็นของกลางสำหรับให้เราใช้เราต้องหมายเอาใจไว้เสียก่อน แท้ที่จริงก็ไม่ใช่ของเราอีกนั่นแหละ ถ้าใจเป็นของเราแล้วเราบอกว่าเราบังคับคงจะได้ อันนี้ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใคร แล้วแต่มันจะไป ถึงคราวมันจะเป็น มันถือกำเนิดขึ้นมันยังไงมันก็ไม่ฟัง จะตีมัน มันก็ไม่ฟังอีกแหละ เพราะเหตุนั้นมันจึงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เราต้องรู้เท่ามัน เวลาเราภาวนาอย่าให้มันอะไรเข้ามาเป็นอารมณ์ นอกจากสังขารตัวนี้ มันก็ให้เห็นเป็นอนิจจังให้เห็นไตรลักษณ์ ผมขน เล็บ หนังฟันกระดูกเห็นเป็นไตรลักษณ์แล้วก็ให้เห็นเป็นปฏิกูลสัญญาของโสโครกน่าเกลียด ให้เห็นมันเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่ใช่จริงๆผมขนเล็บหนังฟันกระดูกไตหัวใจตับม้ามผังผืด อาหารใหม่อาหารเก่า มันไม่ใช่เราทั้งนั้นถ้าแจกออกไปไม่ต้องไปยึดไปถือนะ ไม่ใช่นะ พระพุทธเจ้าว่า เรายังไม่ยึดถือว่าผมเป็นของเรา ขนของเรา เล็บของเราฟันของเรา อันนั่นแหละห้าม บางทีจิตของเราใจของเราถูกกับอันหนึ่งอันใด ก็เอาอันเดียวเท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าแจกไว้ แต่ว่าจริตของคนนิสัยของคน มันถูกอันไหนก็เอาอันนั้นแหละ จิตมันหยุดจิตมันสงบกับพุทโธ จิตใจกับพุทโธ มันก็อยู่กับพุทโธ อาตมามันถูกกับพุทโธ ตั้งใจเอาไว้ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง กำหนดเอาสติรักษาใจไว้ เอาพุทโธไม่เผลอสติ ให้เห็นพุทโธตั้งอยู่กลางใจนี้ไม่สบายเลยหาย พระพุทธเจ้าต้องการให้จิตมันเห็นจิต มันไม่เห็นให้บริกรรมให้เห็น ต้องการให้มันเบื่อหน่ายให้มันเห็นว่าไม่ใช่ตน สิ่งเหล่านี้ธาตุทั้ง18ก็ดี ล้วนตกอยู่ในไตรลักษณ์ทั้งนั้น อายตนะก็ดีตกอยู่ในไตรลักษณ์หมดทั้งนั้น เรามาสำคัญว่าหูว่าจมูกว่าตาว่าลิ้นว่ากาย ว่าใจเป็นของเรา เป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น นั่งก็ให้มีความเจ็บ เจ็บบั้นเอวปวดหลังปวดเอวปวดขาอะไรนั่น สมาธิก็ต้องออก ท่านจึงให้สู้มันไม่ต้องหลบมัน ต้องมีขันติความอดทน ทนสู้กับความเจ็บปวดทุกขเวทนา ดูมัน จิตมันถูกอันใดอันหนึ่ง เมื่อเราสกัดกั้นไม่ให้มันแส่สายไปตามอารมณ์ภายนอกมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้น เรียกว่ากามคุณห้า ไม่ให้ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น มันจะอยู่ที่มันก็ว่างอารมณ์ ไม่มีอารมณ์เข้ามาคลุกคลีดวงจิตแล้ว จิตตั้งมั่นเรียกว่าจิตว่าง ไม่มีอะไรมาพลุกพล่านเหมือนกับน้ำในขันหรือน้ำอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อมันไม่กระเพื่อมแล้วมันนิ่งก็เห็นสิ่งทั้งปวงอยู่ในก้นขันต้องเห็น เห็นอันนี้เห็นแล้วเราต้องสละปล่อยวาง มันจะเห็นโลภะโทสะโมหะ ราคะเรามี เราจะได้พยายามละถอนสิ่งเหล่านี้ออกปล่อยจิตว่างแล้วจิตสบายเพราะจิตเป็นหนึ่งไม่ขุ่นมัว เพราะไม่มีอารมณ์มาฉาบทาดวงจิตแล้วดวงจิตใส ดวงจิตขาว จิตก็เย็นมีแต่ความสบาย มีความสุขรู้เท่าสังขารรู้เท่าสิ่งทั้งปวง รู้เท่าความเป็นจริง แล้วเกิดอันใดอันหนึ่งก็ดีหรือไม่ก็ครบรอบก็ดี เมื่อพิจารณาอันใดอันหนึ่งแล้วจิตของเราไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ถึงมรณะจะมาถึงก็ตาม ทุกขเวทนาเจ็บปวดมาถึงก็ตาม ไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้เท่าความเป็นจริงแล้ว ความติฉินนินทาก็ตาม ไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้น เสื่อมลาภก็ตาม เสื่อมยศก็ตาม เสื่อมสรรเสริญรักชอบก็ตาม ไม่เอาใจใส่เอามาเป็นอารมณ์ มันก็มีความสุขเท่านั้น จะหาความสุขใส่ตนก็มีแต่ฝึกฝนทรมานตนนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านว่า ให้ทรมานจิตฟอกฝนจิตของเรา ฝนจิตให้มันว่าง ให้มันรู้เท่าความเป็นจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตนั่นแหละจะทำประโยชน์มาให้ในชาตินี้ คือนำความสุข คือนิพพานมาให้ หรือจิตเรายังไม่พ้น ก็จะนำสวรรค์มาให้ นำเอาความสุขมาให้ตราบเท่าตลอดเวลา ตราบเท่าชีวิตแล้วมีสติ คติโลกสวรรค์เป็นที่ไป